Let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really happening? Yeah, let's twist again. Twisting time is here. Well, round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. That come on, let's twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year.
ยิ่งเห็นหน้าพุทธตอนเนี้ยยิ่งเหมือน ไม่รู้ใครเหมือนใคร น้องน้องพุทธเหมือนเลยหน้าเหมือนเลย
ขอบคุณมากเลยคนอื่นมันบอกมีแต่บอกว่ามันเหมือน
เนี่ยเนี่ย
ดวงจันทร์ที่หายากนะของยาก
ใช่ใช่ดวงจันทร์หายากอ่ะเดี๋ยวช่วย
แต่บอกว่า
ไม่เคยได้ ก็เลยว่างๆจะไปขอ เขาก็ขึ้นหนีเราหมดเลย
ตอนนี้ รอบนะก็เห็นมีแล้วอ่ะ ที่ส่งมารอบใช่ไหม อ่าได้ได้ โอเค ได้ มีแค่นี้เหรอน้อยจัง
เวลา
เสียเวลาจะไม่อ้อมไหมฮะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ลงบอก
อืม
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราต้องมาเจอหน้ากันอย่างน้อยก็ปีละครั้งนั่นแหละครับ เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับเราก็จะเริ่มการประชุมเลยก่อนอื่นผมขอแนะนำท่านคณะกรรมการนะครับ ของบริษัทก่อน ท่านที่หนึ่งก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สนิทอักษรแก้ว ท่านเป็นประธานกรรมการและประธานคณะกรรมการตรวจสอบท่านเป็นกรรมการอิสระนะครับ ท่านที่สองนายประพจน์พลพิพัฒนพงศ์ ท่านเป็นรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่าที่เราเรียกว่า ซี เอฟ โอ นะครับ
ซี อี โอ
ซี อี โอ ท่านโทษครับ ซี อี โอ ครับ ซี เอฟ โอ นั่งข้างๆผมนี่โทษที ท่านที่สามคือนายไมตรีตั้งสนกุลครับ ท่านเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับ ท่านที่ห้าท่านที่สี่ครับนายสืบตระกูลบินเทพ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ ท่านที่ห้านายกมลธรรมานิชานนท์ครับ ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบแล้วก็ท่านเป็นกรรมการอิสระนะครับ ท่านต่อมาคือนายณรงค์สุทธิพงศ์พิธานครับ ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบแล้วก็เป็นกรรมการอิสระนะครับ ท่านต่อมาคือ นายประวินศรีสุดโตนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีนะครับที่เราเรียกว่า ซี เอฟ โอ นะครับที่เมื่อกี้ผมพูดไป แล้วก็ นางสาวสิริธรชนะวงศ์นะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายบริหารจัดการส่วนกระผมเองชื่อนายชาคริตเมธิคุณชนันท์เป็นเลขาธิการ บริษัทนะครับ อีกท่านหนึ่งจะต้องขอแนะนำก็คือนายอภิรักษ์อติอนุวัฒน์ครับ ท่านเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัทนะครับ จากสำนักงานดรวิรัตนะครับ วันนี้รู้สึกว่าผู้ถือหุ้นจะมาบางตานิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะกลัวพายุเข้าเพราะเมื่อคืนนี้ก็เข้าพัทยานะครับแล้วก็วันนี้เนื่องจากเป็นวันศุกร์ด้วยแล้วก็รถติดมากๆเพราะกรรมการท่านสุดท้ายเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เองรถติดมากเลยนะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาผมก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีการเลยนะครับครับเชิญอาจารย์เลยครับ
ก็ กราบเรียนท่านกรรมการและก็ผู้ถือหุ้นทุกท่านนะฮะ ผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม ในการประชุมสำหรับปีนี้นะฮะปีปีหนึ่งมันเร็วๆนะฮะ <laughs> เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเจอกันนะ และเดือนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยนะฮะคือเดือนเมษายนนะยังไงผมก็ก่อนที่เปิดประชุมผมก็อยากจะขออวยพรนิดนะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะจงดลบันดาลให้พวกเราผู้ถือหุ้นทั้งหลายนะจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดไรขอให้สมหวังนะครับแล้วก็มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจตลอดไปครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นการประชุมนะฮะ วันนี้สำหรับการประชุมครั้งนี้โดย ระเบียบแล้วเนี่ยจะต้องมีผู้เข้าร่วมประชุมนะฮะ ตามเกณฑ์ของเราสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมวันนี้มีจำนวนหุ้นอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านหุ้นนะครับคิดเป็นอัตราร้อยละเจ็ดสิบหกซึ่งเข้าเป็นไปตามระเบียบก็ถือว่าเป็นการประชุมที่เป็นไปตามระเบียบที่มีผู้ถือหุ้นนะครับก็รับรองนะแล้วก็เริ่มเป็นวาระต่อไปเลยนะครับ ขอให้ท่าน ชาคริตนะช่วย ชี้แจงขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนน ซึ่งพวกเราก็คงทราบมาแล้วเพราะหลายปีแล้วเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์นะครับเพราะตามปกติของเรานี่นะครับกรณีที่ว่าการประชุมเนี่ยเราจะมีการชี้แจงนะถึงหลักการการประชุมนะซึ่งเป็นหลักสากลนะครับ การชี้แจงออกเสียงลงคะแนนนั้นนะฮะตามข้อบังคับของบริษัทข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับถือว่าหนึ่งเสียงคือหนึ่งคะแนนนะครับมติของที่ประชุมถือเป็นมติส่วนใหญ่นะครับ คะแนนเสียงข้างมากของผู้ถือหุ้นซึ่งมาประชุมและออกเสียงลงคะแนนนะครับถ้ากรณีซึ่งถ้าเกิดคะแนนเสียงเท่ากันซึ่งกรณีคงจะเกิดขึ้นน้อยครับท่านประธานจะออกเสียงอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดนะครับ การลงคะแนนเสียงนั้นนะครับก่อนอื่นเลยผมขอชี้แจงนิดนึง หลังจากที่ท่านผู้ถือหุ้นได้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะมีเอกสารนะครับที่เราเรียกว่าเป็นบัตรลงคะแนนนะครับ ขอความกรุณานิดนึงท่านลองดูที่ว่ามันจะมีคำว่า อาร์ อี จี คือ Register Number คือ ลำดับที่ที่ท่านมาลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีจำนวนหุ้นที่ท่านถืออยู่ นะครับช่วยตรวจสอบนิดนึงว่าจำนวนหุ้นที่ท่านถืออยู่นั้นถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะครับ เพราะเนื่องจากว่าข้อมูลที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นข้อมูลที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งมาให้เราเป็นไฟล์นะครับเราก็จะมาโหลดเข้าเครื่องเพื่อจะดำเนินการประชุมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ใดเห็นว่านะครับจำนวนหุ้นของท่านไม่ถูกต้องกรุณา ชี้แจงบอกด้วยนะครับ ผมก็ขอลำดับการลงคะแนนเสียงเลยนะครับ ครับ วิธีการลงคะแนนเสียงก็คือว่า ให้ท่านใส่เครื่องหมายนะครับในบัตรลงคะแนนเสียงของแต่ละวาระในที่ที่เราจัดไว้ให้เครื่องหมายถูกนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องระบุ จำนวนหุ้นที่ท่านถือถืออยู่นะครับเพราะว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยนะจะลงจำนวนหุ้นเท่ากับ หุ้นที่ท่านมีสิทธิ์ถืออยู่นะครับ ในเมื่อท่านลงคะแนนเสียงไปแล้วเนี่ยนะด้านหลังของบัตรลงคะแนนนะครับกรุณาลงลายมือชื่อไว้ด้วยเพื่อว่าจะได้เป็นการยืนยันว่าท่านได้ลงนะครับคะแนนเสียงในวาระนั้นๆเหตุผลที่ให้ลงลายมือชื่อไว้ก็เพื่อว่ากรณีที่การตรวจนับคะแนนมีปัญหานะครับจะได้ตรวจสอบได้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำการประชุมตามวาระนะครับตั้งแต่วาระที่หนึ่งถึงวาระที่เจ็ดนะครับ วาระใดซึ่งได้ผ่านมติที่ประชุมไปแล้ว ถือว่าถูกต้องสมบูรณ์ทางที่ประชุมจะไม่นำวาระนั้นกลับมาพิจารณาใหม่นะครับ สำหรับการรวบรวมคะแนนเสียงนั้นนะครับ เราจะ คีย์เข้าเครื่องเฉพาะ ผู้ถือหุ้นที่ ไม่เห็นด้วยและก็งดการออกเสียงเพื่อว่าการรวบรวมคะแนนเสียงนั้นจะได้เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ เราจะทราบผลแต่ละวาระนั้นพร้อมกันโดยท่านสามารถดูได้จากมอนิเตอร์เพราะเนื่องจากโรงแรมมีมอนิเตอร์แค่อันเดียวอันอันใหญ่เข้าใจว่าทางหลังคงเห็นชัดเจนนะครับตัวเลขนะครับ เราจะแสดงผล การรวมคะแนนนั้นให้เห็นพร้อมกันนะครับ ผู้ถือหุ้นอาจจะต้องสังเกตนิดนึงว่าจำนวนผู้ถือหุ้นที่มาประชุมนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากในแต่ละวาระเพราะเนื่องจากว่าในระหว่างการประชุมนี้นะครับผู้ถือหุ้นอาจจะมาลงทะเบียนเพิ่มเติมซึ่งเราก็เปิดโอกาสนะครับ ให้นะครับแต่ว่าวาระซึ่งท่านจะลงคะแนนเสียงได้นั่นต่อเมื่อเป็นวาระซึ่งท่านได้เข้ามานั่งประชุมนะครับแล้วก็อยู่ในวาระนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขผู้ประชุมนะครับจำนวนคนและก็จำนวนหุ้นอาจจะเปลี่ยนไปแต่ละวาระนะครับผมขอชี้แจงเท่านี้เพื่อไม่เสียเวลาผมรบกวนอาจารย์เริ่มเลยครับ
ครับขอบคุณคุณชาคริตนะฮะ สำหรับการประชุมวันนี้ก็มีวาระอยู่ด้วยกันเจ็ดวาระนะครับวาระที่หนึ่งก็เรื่องพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วาระที่สองก็เป็นการรับทราบรายงานผลการดำเนินงานของบริษัทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วาระที่สามเป็นเรื่องพิจารณาอนุมัติงบดุลและบัญชีกำไรขาดทุนประจำปีสิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนวาระที่สี่พิจารณาอนุมัติการจัดสรรกำไรและงดจ่ายเงินปันผลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรับทราบการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วาระที่ห้าเป็นพิจารณาเลือกตั้งกรรมการที่ออกจากตำแหน่งตามวาระนะครับและก็วาระที่หกพิจารณากำหนดค่าตอบแทนกรรมการและเงินบำเหน็จประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วาระสุดท้ายเป็นวาระที่เจ็ดนะครับพิจารณาแต่งตั้งผู้สอบบัญชีและกำหนดค่าสอบบัญชีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งเจ็ดวาระนี้เนี่ยผมต้องขอให้ทางเลขานุการนะคือคุณชาคริตเป็นผู้ดำเนินการนะครับก็เริ่มเลยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ วาระที่หนึ่งก็คือพิจารณารับรองรายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เลขานุการได้จัดทำรายงานประจำ รายงานประชุมประจำปีสามัญผู้ถือหุ้น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้นำส่งรายงานประชุมนี้ต่อตลาดหลักทรัพย์ภายใน สิบสี่ วันหลังจากการประชุมนะครับแล้วก็ทางบริษัทได้ ส่งรายงานประชุมนะครับโดยผ่านเว็บไซต์ของบริษัทให้กับผู้ถือหุ้นได้รับทราบทุกคนนะครับหลังจากประชุมนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ถือหุ้นได้พิจารณานะครับ ว่ารายงานการประชุมของเรานั้นถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะครับ เราได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลลงในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ไม่มีท่านผู้ถือหุ้นผู้ใดนะครับคัดค้านหรือว่าขอแก้ไขแต่ประการใดนะครับเราก็ ขอนำเสนอรายงานประชุมนะครับ ปีที่แล้วให้กับท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านได้รับรองนะครับครับ ขอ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 เชิญลงมติเลยครับ หนังสือรายงานประชุมข้อมูลต่างๆที่ผมนำเสนอนั้นในฐานะเลขานุการนะครับข้อมูลต่างๆก็อยู่ในหนังสือรายงานประชุมนะครับผมเพียงแต่สรุปประเด็นที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ถือหุ้นนะครับ เสร็จแล้วลงคะแนนแล้วก็ มอบไปลงคะแนนให้กับเจ้าหน้าที่เลยครับเพื่อจะได้ไปคีย์เข้าเครื่อง เราจะคีย์เฉพาะท่านที่ไม่เห็นด้วยกับกับงดออกเสียงนะครับเพื่อการรวบรวมคะแนนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับถ้าถ้าเรียบร้อยก็ ให้เจ้าหน้าที่ยกยกมือด้วยนะครับ
ก็เรียบร้อยนะฮะก็มีเห็นด้วยสี่สิบรายนะครับไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียงหนึ่งรายก็จำนวนทั้งสิ้นสี่สิบเอ็ดรายก็ถือว่าเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ผ่านไปนะครับขอบพระคุณมากครับ ก็รับรองนะฮะ